เตรียมเดินหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่ 21 อย่างยิ่งใหญ่สำหรับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่าง วอลล์สตรีท อิงลิช นะคะที่ล่าสุดเตรียมเปิดสาขาใหม่เพิ่มอีก 2 สาขา ในต่างจังหวัดแล้วก็ประเทศใกล้เคียงอย่างกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในรูปแบบของแฟรนไชส์เพราะทาง วอลล์สตรีท เชื่อว่าภาษาอังกฤษนะคะเป็นหนึ่งทักษะปัจจัยในการขับเคลื่อนชีวิต ให้ทุกคนสามารถไปได้ไกลกว่าที่คิด โดยนิยามนะคะ Go Further ไปได้ไกลกว่าที่คิด เพราะเรามุ่งหวังให้ผู้เรียนได้เข้าใจโลกในมุมมองที่กว้างขึ้นภายใต้ความตั้งใจนะคะให้ วอลล์สตรีท เป็น English Learning and Lifestyle Center แหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีสไตล์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้เรียนได้ในทุกมิติ โดยมีครูเจ้าของภาษาคอยดูแลโปรแกรมสำหรับทุกระดับอีกด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้ดารา นายแบบแล้วก็นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอย่างคุณอัพภูมิพัฒน์นะคะมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ให้กับ วอลล์สตรีท อิงลิช อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ แล้วก็เป็นการเริ่มต้น เรียกว่าทศวรรษอีกทศวรรษหนึ่งของ Wall Street English วันนี้ก็เป็นการ ฉลองนะครับ Wall Street English ประเทศไทยครบรอบ 20 ปี แล้วก็ขึ้นปี 21 นะครับ ความพิเศษของงานในวันนี้ก็คือเรามีการเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ของเราก็คือน้องอัพภูมิพัฒน์ด้วยครับ จริงๆ แล้วเหตุผลที่เราเลือกน้องอัพมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเรานะครับ เรามองว่าน้องอัพเนี่ยเป็น คนที่มีcharacter เหมือนกับแบรนด์ Wall Street English ก็คือไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็มีพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษที่ดีตั้งแต่ เรียนปริญญาตรี เรียนปริญญาโท แล้วก็ปัจจุบันก็เรียนปริญญาเอกอยู่ด้วยนะครับ และในมุมที่เรามองว่าเขามีอะไรมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการแสดงงานบันเทิงต่างๆ วันนี้เป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งศิลปิน แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นนักธุรกิจนะครับ มีเจ้าของเป็นเจ้าของบริษัท Just Up Entertainment ของเขาเอง ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความหลากหลาย มีcharacter ที่หลากหลาย ซึ่งก็ตรงกับ Wall Street English ครับ เราไม่ได้มองว่าเราเป็นโรงเรียนโรงเรียน แต่เรามองว่าเราเป็นแหล่งการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีสไตล์ครับ ปัจจุบันนะครับ Wall Street English ประเทศไทย เรามีทั้งหมด 13 สาขานะครับ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัด ซึ่งก็ถือว่าในเอเชียเราก็เป็น Wall Street English ที่เป็น hub ใหญ่ที่สุดนะครับ นอกจากนั้นในปีนี้เราก็มีแผนที่จะขยายสาขานะครับ อย่างน้อยน่าจะเห็นสัก2-3 สาขาในประเทศ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็อยู่ในเรื่องของการเจรจาที่จะเปิดสาขาที่กัมพูชาที่พนมเปญด้วยครับสำหรับจุดเด่นของ Wall Street English นะครับ แน่นอนเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับ เราได้รับการรับรองมาตรฐานอย่างเป็นทางการนะครับ เทียบเท่ากับมาตรฐานระดับโลก เรียกว่า CEFR หรือเป็น Common European Framework of Reference ซึ่งผู้เรียนของเรานะครับจบหลักสูตรของ Wall Street ในเลเวลต่างๆ ก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะครับ อันนี้สามารถเอาไป สมัครงานได้ทั่วโลกนะครับ เพราะว่าเทียบเท่ากับมาตรฐานที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ นอกจากเรื่องของหลักสูตรแล้วสิ่งสำคัญนะครับ เรามอบประสบการณ์ให้กับผู้เรียนทุกๆท่านด้วยนะครับ นอกเหนือจากการเรียนเนี่ยเรามีกิจกรรมนะครับที่จะช่วยพัฒนา แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น co-learning space ให้ผู้เรียนของเราได้มีโอกาส ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ กิจกรรมต่างๆครบครันเลยไม่ว่าจะเป็น รูปแบบของไลฟ์สไตล์อาทิเช่นนะครับการทำ cooking class การทำแฟชั่นโชว์นะครับ singing contest หรือบางทีทำทริปออกต่างจังหวัดด้วยแต่กิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษหมดครับใช่ครับ คือเราต้องการให้ที่นี่ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างสนุกนะครับ เพราะเราทราบดีว่าเวลาเราเรียนอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่เราพยายามจะทำให้เรื่องท้าทายเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็เรื่องที่สนุกครับ ก็สำหรับการครบรอบ 20 ปีนะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 21 นะครับ ในอีกหนึ่งทศวรรษหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนว่าเราได้น้องอัพภูมิพัฒน์นะครับมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเรา แล้วก็เราได้อัปเกรดนะครับเทคโนโลยีการเรียนการสอนของเรานะครับให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ รวมทั้งการเปิดคลาสให้ผู้เรียนของเราสามารถเรียนพร้อมๆ กับผู้เรียนทั่วโลกได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ผู้เรียนของเราจะได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่นะครับ พร้อมกับเราได้เปิดสาขาใหม่เมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์แล้วก็ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็เดี๋ยวรอนะครับการเปิดสาขาใหม่ในต่างจังหวัดของเราในปีนี้อีก 2-3 ที่ครับ สำหรับ ธีมหรือเรียกว่าแคมเปญนะครับที่เราใช้ในปีนี้การเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปี แล้วก็ขึ้นปีที่ 21 ของเราเนี่ยเราใช้ธีมที่เรียกว่า Go Further นะครับหรือถ้า เป็นภาษาไทยเราจะบอกว่าเราเชื่อว่าคุณสามารถไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดนะครับเพราะเราเชื่อเสมอว่าศักยภาพของคนเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้นะครับแล้วทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทักษะที่จะทำให้ผู้เรียนนะครับหรือคนทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อยอดการเรียนนะครับการต่อยอดเรื่องการทำงาน การทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการเดินทางท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นธีม Go Further หรือ เราเชื่อว่าคุณสามารถไปได้ไกลกว่าที่คิด ก็ถือว่าเป็นธีมหลัก และเราพยายามที่จะสนับสนุนให้ทุกๆคนนะครับที่มีโอกาสพัฒนาภาษาอังกฤษกับ Wall Street English ครับสำหรับนะครับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนภาษาอังกฤษ ก็ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับว่าสิ่งแรกเนี่ยควรที่จะ ถามตัวเองก่อนว่าเป้าหมายหลักในการที่จะเรียนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากจะเข้าคณะเรียนในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองฝันไว้ หรืออยากจะทำงานที่ตัวเองอยากฝันไว้ หรืออยากจะได้รายได้ที่มากกว่านะครับอยากจะโปรโมทหรืออยากจะต่อยอดธุรกิจนะครับออกไปสู่ระดับสากล ลองดูเป้าหมายของตัวเองคืออะไรนะครับ วันนี้สามารถฝึกภาษาอังกฤษได้เรียกว่าง่ายดายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์จะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมมองว่า Wall Street ของ English ของเราเนี่ยได้รับการรับรองหลักสูตรมาตรฐาน แล้วก็มีประสบการณ์ยาวนานทั่วโลกเนี่ยนะครับ เราเปิดบริการมากว่า 50 ปี ในประเทศไทยก็ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็วครับครับก็ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ 20 ปี ตอนนี้เราก็มีแคมเปญพิเศษนะครับให้กับเรียกว่าทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะสะดวกนะครับเดินทางเข้ามาใน center ของเราหรือ Wall Street English ของเราทั้ง 13 สาขา หรือถ้าไม่สะดวกนะครับอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่สามารถนะครับคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของ Wall Street English ได้นะครับ www.wallstreetenglish.co.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เป็นแบบทดสอบที่ เป็นมาตรฐานระดับโลกเท่าเทียบเท่ากับ CEFR โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ทดสอบระดับภาษาอังกฤษของตัวเองด้วยครับ
ดีใจมากครับ ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ Wall Street English นะครับ ก็เอาจริงๆก็ เป็นแบรนด์ที่ เอาจริงๆก็เราก็เห็นชื่อ Wall Street มาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะเออแบบคุณแม่ก็เคยแบบว่าถามว่าไปมาเรียนไหมมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งวันนี้ดีใจมากแล้วผมจะเอาโบรชัวร์กลับไปให้คุณแม่ด้วยว่าวันนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับทาง Wall Street English แล้วครับ คือในส่วนของการทำงานเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกได้ว่าทุกวันนี้มันมีความสำคัญเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับผมเพราะว่าการติดต่องานการคุยงานหรือว่าการเขียนแม้กระทั่งการเขียนอีเมลเอง หรือว่าการพูดคุยมีความสำคัญมากๆเพราะว่าภาษาอังกฤษอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสื่อกลางเนาะมันเป็นแบบภาษาที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างกันและกันในทุกๆประเทศ ก็เอาจริงๆ ทุกวันนี้ก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะเราคิดว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตก็สั่งสมประสบการณ์มาเพื่อให้ตอนนี้แหละที่เราได้ใช้รวมถึงการเรียนเนี่ยตัวผมเองก็คลุกคลีกับภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เคยผ่านช่วงเวลาที่เราไม่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมาอยู่แล้ว จนวันนี้เรารู้สึกว่าเออถ้าวันนั้นเราได้เจอ Wall Street English เร็วกว่านี้เราก็อาจจะมี การเดินทางของเราอาจจะเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ ไม่แน่เหมือนกันก็ฝาก Wall Street English ด้วยครับสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษแบบ friendly lively ตามไลฟ์สไตล์สุดๆนะครับผมก็มาใช้ภาษาอังกฤษกันแบบ จะถูกจะผิดไม่เป็นไรเลย แต่ขอให้ได้ใช้ก็ขอให้มาลองใช้กันที่นี่ครับ